และตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่โรงแรมเซนทารา วอเตอร์เกต พาวิเลียน กรุงเทพนะคะ โรงแรมอยู่ตรงไหน อยู่ตรงประตูน้ำใช่ไหม ถ้าเราเดินทางมาจากถนนราชดำริใช่ไหมคะ ซ้ายมือจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม แล้วก็ตรืดไปก็เป็นแยกประตูน้ำใช่ไหมที่ฝั่งซ้ายจะเป็นแพลตินัม ฝั่งขวาค่ะคือโรงแรมนะคะ ให้เข้าที่ซอยราชปรารภ2นะคะมาทานเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะคะ มื้อกลางวัน มีทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสาม นะคะ โปรเขาเนี่ยถ้ามาคนเดียวนะคะก็ 450 จากราคาเต็ม 650 แต่มันมีอีกนั่นคือถ้ามา 4 จ่าย 3ก็จะเหลือแค่คนละ 337 บาท มีโปรอีกอันนึงคือลด 50% เลยสำหรับเดือนเกิดนะคะ ก็จะเหลือแค่คนละ 325 บาท และโปรนี้นะคะจะสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2568 นี้ค่ะสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์นะคะ ก็ drop ที่หน้าโรงแรมนะคะ แล้วก็กดลิฟต์ขึ้นมาที่ ชั้น 9 นะคะ ล็อบบี้กับห้องอาหารนะจะอยู่ชั้นที่ 9 นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องอาหารค่ะ
มาดู station แรกค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าสุดเลยนะคะ ก็คืออาหารญี่ปุ่นค่ะ ก็จะมีไข่หวานนะคะ มีปูอัดค่ะ แล้วก็ซูชิรวมค่ะ แล้วก็ยังมีกิมจินะคะ ไชเท้าดอง แตงกวาดอง แล้วก็ขิงดองค่ะ ซาชิมินะคะ ก็จะมีเป็นแซลมอนค่ะ กับปลาหมึกค่ะ ส่วนยำสาหร่ายก็หยิบได้ตรงนี้ค่ะ Seafood on ice นะคะ จะมีหอยแมลงภู่ดำค่ะ แล้วก็กุ้งนะคะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มีสีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะ มาดูมุมของสลัดกันบ้างค่ะ น้ำสลัดนะคะ มีสลัดงาญี่ปุ่น Thousand Island balsamic และก็น้ำสลัดฝรั่งเศสค่ะ พาสต้าสลัด ส่วนอันนี้นะคะ สลัดปูอัดไข่หวานค่ะ มุมนี้นะคะ มีมะนาวกระเทียม น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ซอสเปรี้ยวค่ะ พิซซ่าที่นี่นะคะ เป็นหน้าฮาวายเอียนค่ะ มีข้าวเกรียบกุ้ง แล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ ซอสต่างๆค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เฟตตูชินี่ครีมซอส มาดูมุมน้ำๆกันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นต้มยำไก่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เขาเรียกซุปมันฝรั่งสไตล์จีนค่ะ อาหารแซ่บๆบ้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลาบหมูค่ะ แล้วก็ส้มตำไทยค่ะ station ของอาหารจานร้อนค่ะ เริ่มกันที่ข้าวผัดรถไฟ ผัดไทยใส่ไข่ ผัดผักบุ้ง อันนี้คือเต้าหู้นึ่งซีอิ๊วค่ะ ปลาดอลลี่ทอด อันนี้เสิร์ฟคู่กับซอสทาท่าค่ะ แกงมัสมั่นไก่ หมูอบซอสบาร์บีคิว ปลาทอดซอสซาลซ่า อันนี้คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ มาดูก๋วยเตี๋ยวกันบ้างนะคะ อยู่ด้านหน้าสุดเลยค่ะ เขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นไก่ค่ะ มุมขนมนะคะ มีสาคูข้าวโพดค่ะ ส่วนนี้นะคะคือ bread pudding ค่ะ ไอศครีมนะคะ มีชาเขียวกับช็อกโกแลตค่ะ ท็อปปิ้งนะคะ มีมินิเจลลี่ wafer stick ซอสช็อกโกแลต แล้วก็มินิแครกเกอร์ค่ะ มุมขนมอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มแล้วก็ผลไม้ด้วยค่ะ ผลไม้นะคะ แคนตาลูปค่ะ แล้วก็แตงโม เค้กสับปะรด marble cake บลูเบอรี่ชีสเค้ก อันนี้คือเยลลี่ผลไม้ค่ะ เครื่องดื่มนะคะ มีน้ำเปล่าแล้วก็น้ำผลไม้รวมค่ะ
เดี๋ยวเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ เอาน้ำซุปก็โอเค นี่ลูกชิ้นอะไร ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาโอเคค่ะ ไม่คาว แล้วก็เป็นลูกชิ้นที่มีเต้าหู้อ่ะ อ้าว ลูกชิ้นเขาใช้ได้นะ อร่อยดี นี่อีกลูกชิ้นหนึ่ง มี3ลูกชิ้น อ๋อ อันนี้ลูกชิ้นไก่ ก็อร่อยนะ ลูกชิ้นเข้มข้นดี ดีค่ะ เราให้ผักเยอะดีด้วย เป็นกวางตุ้งกับถั่วงอกนะ ให้เยอะเอง น้ำซุปก็โอเคอ่ะ ดี มาลองดูผัดไทยเขาบ้าง เส้นหนานุ่มดี เป็นผัดไทยไข่ รสชาติกำลังดีแล้วนะ ผมว่า หวานนิดเปรี้ยวหน่อย มาลองดูสปาเกตตี้เขาบ้าง เส้นแฉะไปนิดเดียว แต่ตัวซอสเลยโอเคนะ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าลาบหมูลาบไก่จำไม่ได้แล้ว แซ่บมาก ไปทางเปรี้ยวเค็ม โอ้รสชาติดี มีกลิ่นของพริกแห้งเยอะๆ ประมาณนี้ อันนี้เป็นส้มตำไทยนะคะ แต่ว่าหน้าตาเขาจะคล้ายๆตำปูนิดนึง เส้นมะละกอกรอบมาก แซ่บมาก คือลูกค้าที่เนี่ย ไปทางคนจีนนะคะ แต่เสียงก็ขวัญถือว่าไม่ได้ดังเท่าไหร่นะ ทำแซ่บขนาดนี้เขากินได้ใช่ไหม น่าจะได้อะเผ็ดมากนะ เผ็ดเผ็ดเผ็ดเอาเรื่องอยู่ อันนี้เป็น ต้มยำไก่ เป็นต้มยำไก่ที่ น้ำใสกึ่งกึ่งน้ำข้น แต่ขวัญว่ารสชาติดีนะ เป็นใสๆที่แบบว่าก็เปรี้ยวหน่อยๆ น้ำพริกเผานิดๆเอาขวัญว่าคล่องคอดีค่ะ ไก่นุ่มเต็มปากเต็มคำ เดี๋ยวมาดูซีฟู้ดเขาบ้างนะ มีหอยมีกุ้งแล้วก็มีหมึกใช่ปะ แต่ว่าเอากุ้งมานะ จิ้มสีเขียวดูก่อน น้ำจิ้มสีเขียวเขาจะมีความ หวานนิดนึง เปรี้ยวหวาน มันจะมีกลิ่นเฉพาะของซีฟู้ดที่เป็นสีเขียวอะ เนาะก็กลิ่นประมาณนั้นอะประมาณสีเขียวพริกเขียว แต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดสีแดงเขาจะใสๆนิดนึง ก็จะเปรี้ยวกว่า เค็มกว่าหน่อย ใกล้ๆกัน ซูชิเนี่ยรอบแรกเนี่ยขวัญไปถ่ายมาถ่ายรูปนะก็เหมือนจะหมดนะแต่เขาเติมนะเพราะที่นี่แบบทัวร์จีนลงตอนนี้แน่นเลย <laughs> มีสาหร่ายมีแตงกวานะคะแล้วก็แซลมอน ตัวข้าวก็นุ่ม นุ่มแล้วดีแล้ว ส่วนอีกอันหนึ่งนี่เป็น น่าจะเป็นไส้ปูอัด แล้วก็มีหอมเจียวด้วย อันนี้เป็นสีดำนะ กิมจิที่นี่ดีไม่ออกหวาน ได้กิมจิอร่อย ซูชิก็โอเคค่ะ แปลกตรงที่ว่า มีหอมเจียวนี่แหละรสชาติมันก็จะแบบว่า แปลกๆออกไป มีความญี่ปุ่นผสมไทยโอเคนะมากินคู่กับกิมจิเขาโอเคเลย คือ พิซซ่านะคะเป็นฮาวายเอียนนะ แป้งเขา บางกรอบ หน้าเขาจะแห้งๆอ่ะถ้าชอบแฉะๆหน่อยก็จิ้มซอสเอาเขามีทั้งซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ ถ้าโดนตรงสับปะรดก็หวานๆหน่อยดี มาดูมัสมั่นไก่กันบ้างนะคะ หอม เอาที่นี่ทำอาหารให้ได้อยู่นะ มีรสมีชาติ เป็นมัสมั่นไก่ที่ถูกต้องมากคือมัสมั่นไก่ เข้มข้นหอม หอมเครื่องเทศ ก็ต้องยอมรับนิดนึงนะเพราะว่าเป็นทัวร์จีนลงแล้วส่วนใหญ่เขาบอกว่าวันนี้น้อยแล้วนะ180 คน <laughs> ปกติ200 กว่า แต่ว่า เราก็บอกเขาว่าขอนั่งที่เงียบๆเขาก็กันไว้ให้ก็เป็นมุมๆนะริมหน้าต่างอะไรเงี้ยก็ทางทัวร์จีนก็ไปอีกทางหนึ่งนะเพราะนั้นก็จะไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ คือโรงแรมนี้คุยง่ายเวลาเราขออะไรเราพูดอะไรว่าขอมาถ่ายรูปอ่ะเขาก็ให้ถ่ายเพราะตอนแรกขวัญไปอีกโรงแรมหนึ่งเขาไม่ให้ถ่ายก็กลับเลยสิครับ แล้วก็เปลี่ยนมาโรงแรมนี้ทันทีเลยนะมีไม่ให้ถ่ายด้วยแหละ ก็นะใช้ได้ค่ะใช้ได้ไปต่อกันที่ขนมหวานกันบ้าง อันนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่ ชีสเค้กเหรอ ตัวเนื้อเค้กเขานุ่ม โอเคนะ อันนี้เป็นเค้กสับปะรด เนื้อเขาจะเป็นแบบชิฟฟ่อนชิฟฟ่อนหน่อยนะคะ ก็ เป็นเนื้อชิฟฟ่อนอ่ะก็จะเบาๆฟูๆ นุ่มๆแบบเบาๆอ่ะ กลิ่นสับปะรดก็สับปะรดเลยถ้าเป็นเค้กสับปะรดนะ พอใช้ได้ bread pudding นะจ๊ะ หอม น่าอร่อย มีกลิ่นคาราเมล อยู่ในนี้ อร่อยดี ไม่หวานมาก ขนมปังจริงจังมาก นี่ดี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 ขนมที่นี่ใช้ได้เลย อร่อย ทัวร์จีนหายไปแล้วตอนนี้แค่ บ่ายโมง 20 นาที นะ เริ่มเที่ยงใช่ไหมแต่ว่าประมาณ ชั่วโมงกว่าเขาก็ไปกันหมดแล้วว่าเงียบกิ๊บเลยตอนนี้ <laughs> อันนี้เป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ ไก่มีความเหมือน ชุบแป้งทอด ก่อน นะ ก็จะกรุบกรับกรุบกรับหน่อย รสชาติก็ดีค่ะจะ เค็มหวาน ก็รสชาติได้รสชาติที่นี่ ที่ทำอาหารได้รสชาตินะเรียกว่า ไม่เค็มเรียกว่ารสชาติมีรสชาติอ่ะ ผัดผักบุ้งบ้างน่ากินผัดผักบุ้ง ไม่มีกลิ่นของไฟแดง มีกลิ่นของเต้าเจี้ยวหน่อยๆแล้วก็รสชาติ ไม่ทำเค็มเกินไป แล้วก็ตัวผักบุ้งกรอบ โอเคนะคนชอบ ผักชอบผักบุ้งแล้วก็ สีสันเขาไม่ดูแบบดำๆน่ากลัวน่ากลัวนะหันว่าใช้ได้ อะไรนะ
ตลอด
หมดตลอดเติมเรื่อยๆ แล้วคนจีนชอบกินผักบุ้ง คนไทยก็ชอบ ตอนนี้เงียบมากเลย โอเคนั่งได้ถึงบ่าย 3อ่ะ ได้ใช้ได้ที่นี่ แซลมอนก็มั่งซาชิมินะคะ สีแซลมอนจะซีดๆนิดนึง แต่ก็ปกติอ่ะ ก็ได้นะสมราคาแซลมอน อ่ะมาดูนี่มั่งเดี๋ยว สลัด ที่เขาทำไว้แล้วนะคะเป็นสลัดปูอัดนะ รสชาติดี จะแบบมีความหวานๆหน่อยนัวๆนะ ก็โอเคนะ ผมว่าสลัดโอเคมันก็เอา ข้าวโพดใส่มาเพิ่มด้วย แล้วก็ ราคาเนี้ยเขารวมน้ำเปล่านะคะแล้วก็ ถ้าในเพจเห็นว่าน้ำสมุนไพรใช่ป่ะแต่ว่าวันนี้มันเป็นฟุตพันช์ ก็นะมีชากาแฟด้วยแต่ชากาแฟนี่คือต้องบอกน้องเขาน้องเขาเอามาให้นะคะก็เลือกเอา แล้วก็ส่วนเรื่องของอาหารเนี่ยก็คือในแต่ละวันเขาจะมีสับเปลี่ยนกันเนาะ ก็โอเคค่ะ หลังมื้ออาหาร ตอนนี้ยังไม่ถึงบ่าย 2เลยนะคะ ห้องอาหารไม่มีใครเลยนอกจากขวัญกับตากล้อง <laughs> หมดแล้วถั่วจีนเกลี้ยงนะ ขวัญว่าที่นี่นะเป็นอีกที่หนึ่งนะที่อาหารใช้ได้นะคะก็ถูกปากนะแล้วก็ การบริการอะไรเขาก็โอเคน่ารักดีนะคะ ก็ไม่มีอะไรก็เชิญชวนอะมาลองดูกันนะคะเปลี่ยนที่กันบ้างนะคะแล้วก็โปรเขาก็คุ้มดีนะยิ่งเดือนเกิดใช่ไหมเหลือ300หน่อยๆเองอะ ก็มาลองดูกันค่ะถ้าใครชอบบุฟเฟ่อาหารกลางวันเขามีทุกวันนะคะกับโรงแรมเซ็นทารา วอเตอร์เกต พาวิเลียนกรุงเทพนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ